สถานีวิทยุเสียงสามยอดกองปราบปรามสำนักงานตำรวจแห่งชาติวิทยุเพื่อปวงชนครบถ้วนด้วยข้อมูลข่าวสารความบันเทิงและความปลอดภัยสาธารณะ
กลับเข้าสู่ชั่วโมงสุดท้ายนะครับอย่างที่สัญญาแล้วก็หลายท่านเรียกร้องเอาไว้นะครับอยากฟัง ร้องสดนะครับวันนี้ต้องบอกว่าพี่ป้อมนาแองเจ้าของเพลงหลุมทางฮักจะมาร้องสดๆแล้วก็เต็มวงที่เป็นอะคูสติกนะครับน่ารักมากๆเลยครับ สิบห้านาฬิกากับอีกสิบเอ็ดนาทีนะครับยุทธนา Live Special ที่เสียงสามยอด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์และแฟนเพจเสียงสามยอดอุดรธานีนะครับทักทายสามสิบห้าล้านท่านนะครับอ่ะรายงานตัวหน่อยครับมีใครบ้างครับพี่ป้อมสมาชิกในวงครับ
ครับก็มีสมาชิกมานะครับ ขอแนะนำมือกีตาร์นะครับกีตาร์โซโล่นะครับ
ครับผม
อ่าด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้โอเคนะครับอันนี้พี่อาร์ตนะครับเป็นระดับอาจารย์นะครับ
อ่า
อ่าก็ต่อไปก็ น้องปอนะครับน้องปอนี่เป็นมือเบส
ครับผม
ประจำวงวันนี้ให้มาเล่นกีตาร์โปร่ง
สุดยอดครับ
เพราะว่าอ่าจริงๆไม่ใช่แนวพวกเราเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็
อือฮึอือฮึ
ผิดตกขออภัยนิดนึงนะครับแล้วก็มีน้องเอกนะครับ
อือฮึ
อันนี้มือกลอง
ครับผม
ครับก็ ว่าจะเอามาเป็น
ของชุดเออครับผม
ทั้งยวงเลยทั้งชุดเลยแต่ว่าพี่ป้อมห้ามให้เอามา
ดีดีแล้วครับดีแล้วครับผมจะได้ย้ายห้องส่งไปข้างนอก
นะ เพราะมันจะมันจะล้นห้องยุทธนานะครับโอเคนะฮะ
น่ารักมากร้องสดเนาะ
ลองดูลองดูฮะลองดูนะครับ
อ่า นะครับ
อ่ะทีมงานเราพร้อมเนาะ ลองดูลองดูนะครับ
อ่า
อ้ายก็แค่ผู้บ่าวไทยบ้านคนหนึ่ง บ่มีสิทธิ์สิดึงเจ้ามาไว้ข้างกาย ก็อ้ายมันคนต้อยต่ำเห็นสาวคนงามอ้ายก็ฮักเบิดใจแต่บ่มีสิทธิ์สิได้เจ้ามา ครอบครองได้แต่ยืนขึ้นซองยามน้องผ่านไป แต่เหตุจึงได้บ่ได้ย้อนอายบุญน้อย พลา ได้มาพอกันมีแค่สำนักอายมีสิทธิ์ได้แค่เฝ้าคอยแต่เจ้าอยู่สูงสุดซอยอายเอื้อมบ่ถึง สิขุดหลุมทางหักเฮ็ดเป็นกับดักสิล่อเจ้าเอาไว้เป็นหลุมทางหักกับดักของ หัวใจ ยามน้องผ่านไปบ่ได้หันมามองกันบ่อยากเป็นทางผ่านขอร้องโปรดเห็นใจกัน อ้ายขอเพียงเวลา สั้นๆ ขอแค่น้องหันมามองกันแค่นั้นก็พอใจ สิขุดหลุมทางหักเฮ็ดเป็นกับดักสิล่อเจ้าเอาไว้เป็นหลุมทางหักกับดักของหัวใจ ยามน้องผ่านไปบ่ได้หันมามองกันบ่อยากเป็นทางผ่านขอร้องโปรดเห็นใจกัน อ้ายขอเพียงเวลา สั้นๆ ขอแค่น้องหันมามองกันแค่นั้นก็พอใจ สิขุดหลุมทางหักเฮ็ดเป็นกับดักสิล่อเจ้าเอาไว้เป็นหลุมทางหักกับดักของหัวใจ ยามน้องผ่านไปบ่ได้หันมามองกันบ่อยากเป็นทางผ่านขอร้องโปรดเห็นใจกัน อ้ายขอเพียงเวลา สั้นๆ ขอแค่น้องหันมามองกันแค่นั้นก็พอใจ ขอแค่น้องหันมามองกัน โอ้ แค่นั้นก็มีแห่งใจ
สุดยอดและนี่ก็คือหลุมทางฮักป้อมนาเอ
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ง ร้องสดเพราะมากๆเลยครับน่ารักมากๆประทับใจประทับใจนะครับถือว่า ประทับใจมากๆร้องสดแล้วก็เต็มเพลงด้วย
ครับวันนี้อาจจะไม่เต็มเท่าไหร่เพราะว่า
เต็มมากๆครับ
ก็อ่าเราเอาที่มาได้นะฮะเอาที่มาได้
น่ารักน่ารักครับแค่นี้ก็มีความสุขมากๆแล้วครับพี่ป้อมช่วงท้ายนี้ครับอยากให้พี่ป้อมฝากช่องทางการติดตามช่องทางการติดต่องานหรือว่าอนาคตจะมีงานเพลงอะไรคลอดออกมาหรือว่า เอ็ม วี อะไรฝากหน่อยครับ
ก็ที่คิดอยู่ตอนนี้ก็คืออ่าตัวเพลงหลุมทางฮักเนี่ยนะครับยังไม่มี เอ็ม วี ก็กำลังมองมองอยู่ถ้ามี เอ็ม วี เนี่ยรู้สึกว่าเพลงที่มี เอ็ม วี กับไม่มีเนี่ยตัวมี เอ็ม วี วิวมันจะขึ้นเยอะมากนะครับพี่ป้อมกำลังคิดอยู่ว่าจะลองทำดีไหมก็ต้องปรึกษากับทีมงานก่อนนะครับ
อือฮึ อืม โอเคสุดยอดครับช่อง
ส่วนช่องทางติดตามพี่ป้อมนะครับก็ใน Facebook ก็พิมพ์ชื่อป้อมนาแองนะครับก็จะเป็นเพจฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ในช่อง YouTube ก็คือนายแองเรคคอร์ดไปติดตามในช่อง YouTube ก็คืออ่าถ้าไม่อยากพิมพ์ก็เข้าไปในเพลงหลุมตะฮักได้เลยแล้วก็เขี่ยไปที่ติดตาม
อือฮึ แล้วก็กดตึ้ง
ติ้งหนึ่งนะครับแค่นั้นเองนะครับเพื่อที่จะ
อืม น่ารักมากๆ
ได้รับชมงานใหม่ๆที่ป้อมทำก็จะเห็นก่อนเพื่อนนะครับ
อืม บนเวทีคอนเสิร์ตที่เนี้ยถ้าเจอป้อมนาแองเข้ามาขอลายเซ็นถ่ายรูปได้ไหมครับ
ถอดเสื้อให้เลย
นี่
ง่ายๆนะครับเข้ามาขอลายเซ็นได้ถอดเสื้อได้นะครับ
น่ารักมากๆนะครับ
ก็งานงาน งานที่พี่ป้อมรับประจำก็จะมีนะครับงานอีเวนต์
อือฮึ อือฮึ
อ่าแล้วก็มีงานด้านนอกอะไรมีงานก็รับงานแสดงทั่วไปนะครับมีหลายราคาให้เลือก
อือฮึ ครับผม ครับ
เป็นเกรดขึ้นไปตามลำดับ
ก็เอาเป็นว่าติดต่อป้อมนาแอง
ทั้ง
one stop service ครบทุกอย่างเลย
ทุกอย่างครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ราคาถูกใจคุณแน่นอนนะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ป้อมนาแองเจ้าของเพลงหลุมทางฮักแล้วก็รวมไปถึงสมาชิกในวงด้วยนะครับที่ให้เกียรติกับสถานีวิทยุกระจายเสียงเสียงสามยอดสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับและให้เกียรติกับรายการยุทธนา
ครับผม
Live Special ในวันอาทิตย์แบบนี้ให้เป็นวันพิเศษมากๆสำหรับแฟนเพลงแล้วก็แฟนคลับของศิลปินแต่ละท่านต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งและที่สำคัญหัวหน้าสถานีป้าตุ่นรัชนีชัยวาทนะครับที่เอื้อเฟื้อเวลาให้วันอาทิตย์แบบนี้เป็นวันพิเศษแล้วก็ได้พบปะกับศิลปินที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับต้อง
ป้าตุนน่ารักมากใจดีมาก
ใช่ครับผม <laughs> ต้องขอขอบคุณโอกาสนี้พี่ป้อมนาแองเจ้าของเพลงหลุมทางฮัก